สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นตัวกรองหยาบก่อนเข้าบ้านอีกแล้วนะทุกคนตัวนี้จะเป็นเป็น Pre Filter นะครับผมแต่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดา budget นะครับราคาถูกนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับหน้าตาก็คือจะเป็นประมาณนี้ฟึบอ่าข้างในกล่องนี้หมดแล้วนะครับอ่ามาแล้วอ่ากล่องนี้มีถุงมีถุงผ้าอะไรให้ด้วยนะครับ ฟึบออกมาแล้วนี่นี่นะครับหน้าตาก็คือเป็นประมาณแบบนี้มีสัญลักษณ์บอกนะน้ำไปทางน้ำวิ่งไปทางนี้นะครับอ่ามีวาล์วมีวาล์วสำหรับเดนน้ำทิ้งนะครับเวลาล้างไส้กรองมันล้างสามารถที่จะล้างตะกอนได้นะครับตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นเหมือน memory นะครับมีเดือนบอกให้เราดูไว้นะครับตั้งให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้ว่าเราล้างล่าสุดเดือนไหนนะครับก็เป็นแบบง่ายๆนะครับดูก่อนว่าอุปกรณ์มีอะไรมาให้บ้างดีกว่านะครับ ฟึบอ่ามีเกจมาให้นี่เกจวัดแรงดันน้ำนะครับมีคู่มือมาให้นะครับ Pre-Filter นะทุกคนกรองหยาบก่อนเข้าบ้านนะตัวนี้ไม่ใช่กรองน้ำดื่มนะครับเป็นกรองน้ำใช้นะครับดักตะกอนหยาบก่อนที่จะเอาไปใช้งานนะเออแถมไอ้นี่ให้ด้วยดีจังเลยนะครับเทปพันเกลียวมีตัวล็อกตัวนี้สำหรับเวลาที่เราไปยึดยึดติดกับกำแพงหรือว่าที่ไหนที่เราต้องการจะติดแล้วก็เอาอันนี้ไปเสียบล็อกเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะครับก็จะล็อกอยู่แบบนี้ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนสำหรับถอดตัว ไส้กรองนะครับก็จะมีเป็นเขี้ยวล็อกอยู่แบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอ่ะเนี่ยเขี้ยวล็อกก็จะอยู่ตรงนี้ใส่เข้าไปขยับขยับหน่อยปุ๊บแล้วก็หมุนออกมาได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการอีกทีหนึ่งนะดูอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนนะครับนะเราก็จะมีเป็น ตัว ลดรูปมาให้นะถ้าเกิดเป็นในรูปพวกนั้นก็จะเป็นเหมือนพวก ดี เอ็น ยี่สิบอะไรแบบนี้นะครับปุ๊บอ๋อนี่มีซีลยางมาให้ O-ring นะครับ ดูขนาดเกลียวแล้วน่าจะหกหุนนะทุกคนน่าจะหกหุนนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บอ่าตัวนี้นะครับแล้วก็เอา O-ring ใส่เข้าไปนะตัวนี้มีตรงสำหรับที่ขันด้วยนะเพราะว่าตัวนี้มันต้องขันเข้าไปในเกลียวที่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับเป็นเกลียวในแบบนี้เอาตัวนี้ขันเข้าไปแล้วเวลาที่มันใส่ไอ้ตัวนี้อยู่ด้วยเนี่ยมันจะขันค่อนข้างลำบากนะครับเนี่ยขันเข้าไปค่อนข้างลำบากเขาเลยต้องทำตรงนี้ให้สำหรับใช้ตัวขันปกติแล้วใช้เป็นไขควงก็ได้นะตัวใหญ่ๆนะครับหรือว่าอะไรแบนๆก็ได้นะครับสำหรับขันเข้าไปแบบนี้ได้แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อตัว O-ring ตัวนี้ O-ring น่าจะต้องใส่แบบนี้นะครับ O-ring ใส่เข้าไปแบบนี้อ่าแล้วก็เอาตัวท่อนี้ใส่เข้าไปตัวนี้มันเป็นเกลียวหนึ่งนิ้ว อ่านะครับแค่นี้เองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้สองชิ้นเนี่ยมันจะต้องอยู่กับไขอยู่กับท่อเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามันจะถูกขันติดตั้งอยู่กับตัวท่อ พี วี ซี เอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับมาถึงเวลาเราก็เอาตัวนี้ไปวางตรงกลางแล้วก็ขันสองข้างเข้าหากันแค่นั้นเองนะครับขันสองข้างเข้าหากันแบบนี้นี่แค่นี้เองนะครับเห็นไหมอ่า คือคือตัวนี้มันติดอยู่กับท่อหมดเรียบร้อยแล้วนะเอาตัวตรงตัวกรองตรงตรงกลางไปใส่นะครับ แล้วเราก็มีหน้าที่หมุนตัวนี้เข้าไปอย่างเดียวนะครับติดตั้งตัวเกจวัดแรงดันตัวนี้นะครับใส่เข้าไปได้เลยมียางโอลิงให้แล้วนะครับ อืมประมาณนี้เอาไว้ดูนะครับอ่าประมาณนี้เดี๋ยวมาถอดดูตัวไส้กรองกันหน่อยหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้นี่น่าจะต้องอาจจะต้องก็ใช้เหมือนกับแบบอย่างนี้เหมือนกันมั้ง เออเนี่ยนะครับแต่มันไม่ได้เป็นเกลียวมันเป็นเหมือนข้อต่อตรงไว้แล้วนะครับตรงนี้มีบอกอยู่ว่าเนี่ยนะครับ พี เอ็น สองจุดห้า นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบ ยี่สิบมิลมั้ง เนี่ยแล้วก็ขันเข้าไปแบบนี้มั้งนะครับ เออได้เหมือนกันเนี่ยตัวนี้นะครับแล้วก็ท่อเสียบแต่คือตรงนี้มันคือไอ้ตัวนี้มันจะต้องต่ออยู่กับท่อเอาไว้อยู่แล้วมาดูตัวนี้กันนี่ก็เป็นสำหรับต่อท่อน้ำทิ้งนะออกมานะครับลองหมุนออกมาดูซิหมุนได้ปึ๊บออกมาได้แล้วประมาณนี้นะครับเป็นทองเหลือง ดึงตัวนี้ออกมาตรงๆได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วมาดูตัวนี้นะครับตัวไส้กรองเอามือบิดธรรมดาก็ออกแล้วมั้งนั่นไงอ่าไม่ต้องแรงมากไม่ได้ใช้แรงมากนะครับตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองนะอ่ะบิดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ออกมาแล้ว น้ำเข้าตรงนี้นะครับดึงตรงนี้ออกมาได้ไส้กรองมันนี่ก็เป็นตัวไส้กรองเขานะครับนี่ไส้กรองสแตนเลสจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูพุนประมาณแบบนี้ค่อนข้างที่จะดักตะกอนหยาบได้ดีฝุ่นในน้ำเรามันเยอะนะน้ำประปาบ้านใครนะครับคิดว่าเป็นทั้งหมดนั่นแหละผมว่ามันไม่ได้สะอาดสักเท่าไหร่หรอกนะครับฝุ่นตะกอนโหระบบทางเดินท่อต่างๆกว่าจะมาถึงบ้านเรานะทุกคนกันเอาไว้ดีกว่านะครับใส่ใช้เป็นตัวนี้ใส่กลับคืนเข้าไปตัวนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะใส่ให้ตรงตรงนู้นเขานะครับ ปุ๊บอ่าครับแล้วตัวนี้เป็นพลาสติกนะพลาสติกใสธรรมดานะครับแล้วใส่คืนเข้าไปตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าดูจากระบบนี้นะเห็นไหมครับ คือน้ำเข้ามานี้นะ เข้ามาอย่างนี้มันจะมาลงด้านนอกนี้ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยซึมเข้าไปข้างในน้ำที่กรองแล้วจะเข้ามาตรงกลางนี้นะครับแล้วก็เข้ามาในบริเวณนี้แล้วก็ไหลออกไปนะน้ำที่กรองแล้วนะครับเพราะนั้นน้ำที่เข้ามาตอนแรกจะเข้ามาด้านนอกก่อนแล้วก็ไหลเข้าไปข้างในอ่านี้ก็ขันตรงนี้ให้แน่นเลยปุ๊บอ่ามันก็สุดมาแล้วแค่นี้เองนะครับเอาตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนเกลียวตัวนี้นะครับวาล์วล้างระบบปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปลองต่อใช้งานกันดูนะครับอ่าโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะประกอบต่อเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองเทสน้ำนะครับโดยน้ำที่ยังไม่ผ่านการกรองกันก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่เดี๋ยวมาเอาไฟฉายส่องดูกันทุกคนมองเผินๆนะมองเผินๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกเห็นน้ำใสๆแบบนี้นะครับผม นี่มันต้องดูแบบนี้นะครับ นี่ดูฝุ่นดูตะกอนนะอันนี้อาจจะมีฟองอากาศอยู่ด้วยนะเนี่ยอันนี้มันอาจจะเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ดูก่อนก็ได้นะครับให้น้ำมันนิ่งก่อนนะเนี่ยอันนี้มันยังหมุนวนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวให้น้ำมันนิ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันทีนึงนะครับว่าตะกอนหรือว่าฟองอากาศมันหายไปแล้วเนี่ยตะกอนมันยังอยู่เยอะไหมนะครับอ่าโอเคตอนนี้ประมาณนาทีสองนาทีแล้วนะครับน้ำนิ่งแล้วดูเห็นไหมครับฟองอากาศระเหยไปหมดแล้วก็ยังมีฝุ่นอยู่นะเห็นไหมครับจะเห็นเป็นฝุ่นละอองนี่แหละนี่แหละนี่ตัวปัญหาเนี่ยแหละครับฝุ่นพวกนี้นะครับเป็นสารแขวนลอยเป็นตะกอนหนักต่างๆอีกหน่อยมันก็จะไปเกาะเป็นคราบเป็นตะกรันอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเครื่องกรองกันนะครับผม เนี่ยได้ตัวนี้ของเขามาช่วยนี่ดีมากเลยนะครับทำให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยเห็นไหมมันช่วยขันเข้าไปแบบนี้นะครับไอตัวนี้เป็นท่อหกหุนนะเนี่ยครับตัวนี้เป็น ดี เอ็น ยี่สิบ นะครับใช้กับท่อหกหุนพอดีนะครับเนี่ยแล้วก็ขันเข้าไปแบบนี้อ่าถ้ามันถ้าใครไม่ถนัดนั้นหรือว่ารู้สึกว่าแบบขันแล้วไม่แน่นหรือว่าแบบบางทีปากมันเยินไปหมดแล้วแบบนี้นะก็ใช้ใครมีค้อนแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับค้อนตัวนี้ใช้ด้านแบนนะครับอันนี้เป็นค้อนตีกิฟใช่ไหมใช้ด้านแบนตรงนี้นะครับใส่เข้าไปมันจะได้พอดีเลยเนี่ยนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปแน่นดีนะครับแข็งแรงดีเนี่ยหมุนเข้าไปได้เลยนะครับเอาให้แน่นเลย โอเคสุดแล้วนะครับอ่ะต่อสองฝั่งนี้ เอาโอลิงของเขามาใส่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวเครื่องกรองมาใส่เลยเอาเอาด้านแบนใส่เข้าไปด้านนี้นะเอาด้านแบนใส่เข้าไปนะครับดันเข้าไปให้สุด อ่าทีนี้เอาตัวกรองมาใส่นะครับเทปพันเกลียว พันไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หมุนได้เลยด้านนี้ก็หมุนมาทางนี้นะลองหมุนดูเอานะครับด้านไหนทำให้แน่นนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็หมุนไปอีกด้านหนึ่ง อ่าหมุนไปด้านนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ใช้มืออย่างเดียวใช้ผ้าช่วยจับหรือว่าใครมีครีมแล้วก็ ก็พอใช้ได้นะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วติดตั้งง่ายมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำเข้าไปดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำเข้าไปเลยนะครับผม ปึ๊บ มาแล้วนี่น้ำไหลเข้ามาข้างนอกเลยเห็นไหมปึ๊บนะครับแล้วมันก็จะซึมผ่านเข้าไปข้างในจากนั้นก็จะออกไปทางด้านนู้นนะครับอ่าไหลมาแล้วเดี๋ยวดูด้านนี้ ออกมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ให้รันให้เขารันระบบไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาลอง test น้ำกันอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็มาลองนะครับ test น้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะครับออกมากันดูนะครับผมว่ามันจะเป็นไงบ้างนะครับ อ่านี่นะครับมองดูเนี่ยไม่ต่างกันเห็นไหม ความใสมองด้วยตาเปล่านะครับต้องเอาเดี๋ยวเอาไฟเอาไฟส่องดูนะครับอ่านี่ฮะตอนแรกยังมีฟองอากาศอยู่นะเดี๋ยวผมจะรอให้มันนิ่งก่อนแป๊บนึงนะครับให้ฟองอากาศมันหายไปให้หมดก่อนอ่าโอเคนิ่งแล้วทุกคนทิ้งไว้ประมาณสองนาทีนะประมาณนาทีสองนาทีนี่เห็นไหมต่างกันเยอะเหมือนกันนะนี่ขนาดว่าเออดูเด็เห็นไหมครับมันหายไปเนี่ยผมว่านะไอ้พวกพวกตะกอนที่เรามองเห็นใหญ่ๆอ่ะนะครับที่เรามองเห็นตอนที่ยังไม่ได้กรองเนี่ยน่าจะประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่หายไปนะครับเห็นไหมอ่ามันอาจจะมีเหลืออยู่บ้างนะครับเล็กๆเป็นแบบเล็กละเอียดจริงๆนะครับแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะลดปัญหาในเรื่องของการที่ทำให้พวกฝักบัวสปาอุดตันหรือครับหรือว่าที่จะลดการที่มันจะไปก่อปัญหาให้กับพวกเครื่องใช้เกี่ยวกับน้ำต่างๆอ่ะได้แล้วนะประมาณนี้นะครับดูดิทุกคนเนี่ยเห็นชัดเลยนะแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับผมมันอาจจะมีอยู่บ้างเพราะว่านี่มันไม่ใช่กรองแบบไม่ใช่กรองละเอียดไม่ใช่กรองน้ำดื่มนะครับ กรองแค่ สี่สิบ ไมครอนนะมันก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ดูเห็นไหมเราจะเห็นว่ามันต่างกันเยอะนะครับอ่ะโอเคนะครับกับตัวนี้นะครับเป็นตัวกรองน้ำนะครับเป็น Pre-Filter กรองน้ำก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับผมเป็นกรองหยาบนะไม่ได้กรองละเอียดไม่ใช่กรองน้ำดื่มนะครับผมกรองกรองเพื่อเอาตะกอนหยาบออกไประดับหนึ่งนะครับก่อนที่เราเอาไปใช้งานในบ้านเนี่ยเพราะว่าบางทีนะครับกาต้มน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเครื่องซักผ้าเนี่ยเครื่องล้างจานอะไรต่างๆที่มันต้องต่อกับระบบน้ำโดยตรงเนี่ยนะครับมันก็จะลดปัญหาเรื่องการเกิดตะการตะกอนที่มันมาจากตะกอนต่างๆหรือว่าถังเก็บน้ำแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยมีถังเก็บน้ำอ่ะอาจจะต้องล้างถังทุกปีอะไรแบบนี้นะครับเวลาไปเปิดดูนอนก้นเนี่ยโหมันจะเป็นตะกอนเต็มเลยไอ้พวกนี้มันช่วยลดลงไปได้เยอะเลยนะนะครับทำให้ยืดระยะเวลาออกไปอาจจะล้างจากล้างทุกปีก็ถึงได้อาจยืดได้ถึงสองปีเลยล้างถังทีหนึ่งนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับขั้นตอนการ service ก็ดูเอานะครับตรงนี้มันเป็นใสนะแล้วอย่างผมเนี่ยเอาไว้ตากแดดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องหาอะไรมาหุ้มบังไว้หน่อยนะครับไม่งั้นตะไคร่มันขึ้นแล้วมันมันดูไม่น่ามองอ่ะนะครับพอตะไคร่มันขึ้นเต็มเนี่ยนะครับหาอะไรมาบังแสงเอาไว้หน่อยนะครับผมเป็นม้วนเป็นกระดาษหรือเป็นพลาสติกอะไรก็ได้นะทึบแสงนะครับไม่ให้มันโดนแสงเพราะว่าจริงๆแล้วเขาต้องเอาไว้ในบ้านอาจจะดีไม่ให้มันโดนแสงโดยตรงนะครับแต่ว่าอันนี้มันไว้ภายนอกผมผมเอาไว้ภายนอกเพราะว่าผมต้องกรองก่อนจะเข้าถังเดี๋ยวต้องหาอะไรมาบังแสงไว้หุ้มไว้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็การล้างนะครับเราก็แค่เปิดวาล์วตรงนี้เฉยๆเท่านั้นเองน้ำก็ไหลออกมาเลยนะเวลาที่เราใช้ไปนานๆสักพักหนึ่งนะครับอาจจะทักเดือนนึงเรามาดูนะมันจะน่าจะเริ่มมีตะกงตะกอนนะครับที่เป็นฝุ่นใหญ่ๆเนี่ยให้เรามองเห็นได้แล้วก็พอเราเปิดออกไปเนี่ยปุ๊บน้ำมันก็จะถูกส่งมันไม่ไหลไปนู่นนะมันก็ไหลมาแล้วมันก็ล้างนะครับแล้วมันก็ไหลออกมาเลยนะครับถ้าใครมีต่อสายยางออกไปก็ได้นะให้มันจะได้ไม่ลงออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะล้างออกไปเลยนะครับ ตะกงตะกอนที่มันเคยดอกนอนก้นอยู่นะครับเราก็ล้างออกไปหรือว่าสักปีหนึ่งนะครับถอดชิ้นนี้ออกมาถอดอุปกรณ์ข้างในออกมาทำความสะอาดล้างได้นะเพราะมันถอดไม่ยากเราไม่ต้องไม่ต้องมาเก็บไม่ต้องมาถอดตัวตรงนี้เลยนะหมุนตรงนี้ออกมาเฉยๆเท่านั้นเองนะครับผมผมจะลองหมุนให้ดูก็ได้นะปิดน้ำตรงนี้ก่อนใช้ตัวเครื่องมือของเขานะครับ นี่แค่นี้เองนะครับช่วยหมุนหมุนออกมานะครับแล้วก็มาแกะล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ นี่แค่นี้เองเห็นไหมหมุนออกมาแล้วเราก็ถอดตัวไส้กรองของเขามาเอาน้ำแรงๆฉีดนะครับก็ทำความสะอาดได้แล้วในนี้ก็ล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะในถ้วยแก้วเขาแบบนี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วใส่กลับเข้าไปได้นะครับใส่ให้ตรงล็อกเขาแล้วก็หมุนกลับเข้าไปอ่ะแค่นี้เองอ่ะแน่นแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็มี memo ให้นะครับตรงนี้จะเป็นเดือนนะมีทั้งหมดสิบสองเดือนนะครับก็คือหนึ่งปีแล้วก็มามาตั้งไว้ว่าเราล้างไส้กรองล่าสุดเดือนไหนสมมุติว่าตอนนี้มันติดตั้งเดือนหนึ่งใช่ไหมผมก็เอาไว้ที่เลขหนึ่งให้เราเห็นข้างหน้านี้นะครับว่าเราติดตั้งเดือนหนึ่งอ่ะเปิดน้ำเข้าไปปึ๊บน้ำไหลเข้าไปแล้วโอเคประมาณนี้ถามว่าไอ้แบบนี้มันเป็นแบบถูกนะครับ สองสามร้อยเท่านั้นเองนะเคยผมมาเคยใช้แบบแพงๆมาแล้วนะครับตัวหนึ่งแบบต่างกว่านี้สิบเท่าอ่ะแบบ สองสามพัน ก็มีแต่ว่าผมจะบอกว่าวัสดุต่างๆที่เขาเอามาใช้ในการประกอบเป็นชิ้นเนี้ยมันแตกต่างกันลิบลับเลยเหมือนกันนะของแพงๆนะครับของมีแบรนด์ดีๆเนี่ยนะครับวัสดุที่เอามาใช้ดีกว่านี้เยอะนะครับแล้วก็จะเป็นท่อเป็นทึบแสงเป็นอะไรแบบนี้คือมันดีกว่านี้มากๆอ่ะผมจับสัมผัสเนื้อชิ้นงานพลาสติกต่างๆทองเหลืองที่เอามาใช้เนี่ยคนละอย่างกันเลยคนละเรื่องกันเลยนะแต่ว่าถูกๆแบบนี้ใครคือใครไม่มีงบซื้อของแพงก็มาแบบนี้มันก็พอใช้ได้ทุกคนแบบว่า มีเอาไว้ดีกว่าไม่มีนั่นเองเพราะว่ามันอย่างน้อยมันกรองไปได้เยอะอย่างที่ผมส่องไฟให้ดูนะครับกว่าน้ำกว่ามันกรองออกไปแล้วเนี่ยเออมันก็ดีจริงๆนะกว่าพอน้ำมันเข้าไปใช้ในบ้านในระบบแบบฝักบัวสปาเออพวกนี้เมื่อก่อนว่าทำไมตันบ่อยนะครับเออแล้วถ้าเกิดเรากรองแบบนี้น้ำในถังตะกอนก็จะลดน้อยลงนะครับแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆที่มันใช้น้ำเพื่อทำน้ำอุ่นอะไรพวกนี้มันก็จะยืดอายุการใช้งานยืดอายุการเกิดตะกอนตะกันต่างๆในน้ำนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะใครสนใจนะครับเนี่ยมีที่เช็คน้ำให้ด้วยนะครับที่ให้ไว้แบบนี้มันเป็นตัว ดี เอ็น ยี่สิบ นะใช้กับหกหุนนะครับแล้วต่อออกไปแล้วลดลูกมาให้เหลือสี่หุนเท่านั้นเองนะครับก็ใช้มันก็ต่อไม่ยากหรอกนะครับผมการต่อท่อประปาพวกนี้ตัดเติดวัดระยะวัดระดับให้ดีนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับถูกๆดีนะครับมีใช้ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะแน่นอนนะครับกรองหยาบนะครับฟรี Pre Filter นะครับก่อนเข้าบ้านนะทุกคนตัวนี้กรองได้ถึงละเอียดถึงก็ สี่สิบ ไมครอนเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ